ว่าเป็นเรื่องราวของนักแสดงแล้วก็พิธีกร ‘ขุน ชานนท์นะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะที่เกิดประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนรถมอเตอร์ไซค์หญิงสาวคู่กรณีวัย
ใช่แล้ว เฉี่ยวชน
ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ที่แขนเนี่ยนะฮะอันนี้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้า
ก็เลี้ยวเลยอันนั้นก็ตรงมา
เมษายนใช่ไหม
ใช่ฮะก่อนที่ทางคุณแม่ของผู้เสียหายนี่แหละฮะจะออกมาเรียกค่ารองค่าเสียหายจำนวน สามหมื่น บาทใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ก็มีการต่อรองกันเหมือนคุณขุนแบบอ่ะไม่ยอมจะให้ก็คือคุยไม่ดีติดต่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนแรกก็คือบอกว่าจะให้เนี่ยหนึ่งหมื่นสุดท้ายมาต่อรองกันในรายการอีกก็คือคุณขุนจะให้ สองหมื่น สุดท้ายแล้วคุณแม่เขาต้องการ สามหมื่น คุณขุนก็ได้ให้ สามหมื่น นะฮะแล้วก็เหมือนจะจบไปแล้วมีการไปมอบงงมอบเงินกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นค่าเยียวยาค่ารักษาพยาบาลจำนวน สามหมื่น บาทนะฮะแต่ล่าสุดนะฮะคุณขุน ชานนท์ก็ต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายนะฮะหลังจากพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากนี่แหละฮะแจ้งดำเนินคดีสี่ข้อหาด้วยกันนะฮะได้แก่ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะฮะข้อหาใบอนุญาตขาดต่ออายุนะฮะข้อหารถไม่เสียภาษี ไม่ทำพรบคุ้มครองบุคคลที่สามเกิดรถเฉี่ยวชนไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ได้ทำการเปรียบเทียบปรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม เสียเทียบปรับ
ซึ่งเมื่อว่ามันหลายคดีนะมันโดนสี่ข้อหาด้วยกันสี่คดีนะฮะ
ใช่สี่คดี เมื่อวานนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้นำตัว ‘ขุน ชานนท์นะครับไปส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครเหนือ
อืม
ในฐานความผิดเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนแล้วไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตามพรบจราจรทางบกนะครับโดยศาลเนี่ยได้พิพากษานะครับขุนมีความผิดตามพรบจราจรทางบกมีโทษให้จำคุกสองเดือนปรับเป็นเงิน แปดพัน บาทแต่จำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีก็เป็นเหตุให้บรรเทาโทษได้ลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็คือคงเหลือจำคุกหนึ่งเดือนปรับเป็นเงิน สี่พัน บาทแต่ว่าจำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนก็เห็นสมควรให้โอกาสกลับตัวเป็นพลเมืองดีโทษจำคุกรอลงอาญาไว้หนึ่งปีก็คือห้ามทำความผิดเดิมอีกนะฮะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นคดีที่โอ้โหบางคนเราไม่รู้นะฮะว่าเนี่ยเป็นคดีฐานความผิดที่ต้องขึ้นศาลเนี่ยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถือว่าผิดตามพรบจราจรทางบกเนี่ยแหละฮะ
ใช่ โดยขุนเองก็เปิดใจนะครับว่าพนักงานสอบสวนได้นัดหมายให้มาฟังคำสั่งในคดีขับรถเฉี่ยวชนแล้วไม่แจ้งพนักงานส่วนตัวเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่ายอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปและได้มีการพูดคุยเจรจาเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายจำนวน สามหมื่น บาทเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาการของน้องติ๊กนะครับคู่กรณีเนี่ยขุนก็บอกว่าดีขึ้นแล้วก็รับปากว่าถ้าน้องเดือดร้อนหรือมีอะไรให้ช่วยก็พร้อมจะช่วยในทุกๆเรื่องนะฮะยืนยันวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เมาเพราะหลังเกิดเหตุต้องรีบเดินทางไปทำงานต่อที่ต่างจังหวัดจึงไม่ได้ไปพบตำรวจทันทีในวันนั้นประกอบกับจุดที่ตนเองไปทำงานนั้นเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ดีเพราะว่าเขาไปถ่ายทำบนเขาไง
อืม
จึงไม่สามารถติดต่อกันได้จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด ส่วนประเด็นเรื่องเงินที่เจรจาต่อรองในรายการนะครับเป็นเพราะว่าความปากไวพูดไปโดยไม่คิดอันนี้ขุนเขายอมรับ
อืม
แล้วก็ต้องขอโทษกับทุกๆคนด้วยโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเองเนี่ยถูกสังคมถูกคนในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ก็น้อมรับทุกอย่างถึงแม้ว่าจะทำให้มีผลกระทบกับเรื่องงานแต่ตัวเองก็เข้าใจนะฮะ อืม
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ขุนชานนท์กันหน่อยฮะ
อาจจะเป็นเพราะผมขึ้นไปบนเขาอะฮะไม่มีสัญญาณเขาก็เลยคิดคิดว่าผมแบบ เอ่อติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดแล้วว่าจะเดี๋ยวก็มาเคลียร์ที่หลังได้อะไรได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นครับเออทีลงมาก็กลับเคลียร์ครับ
สองหมื่นสามหมื่นที่ที่เป็นข่าวในรายการนะคะ
ผมอาจจะแบบ ปากไวไปนิดนึงอะก็คือเหมือนแหย่ๆเล่นกัน
เพราะว่าหลายคนมองว่ามันไปต่อรองกันไม่ได้เพราะมันเป็นชีวิตของคนอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับขอโทษด้วยนะครับ
ตอนนั้นเราพูดออกไปเหมือนกับว่าเราเรายังไม่ได้เจตนาที่จะพูด
เราผมพูดติดตลกอะพี่อ่าต้องขอโทษด้วยนะฮะ
คือเราตั้งใจถ้าเกิดขอสามหมื่นหรือสี่หมื่นเราก็จะให้อยู่แล้ว
ต้องให้อยู่แล้วครับ
ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ได้เคลียร์ใจนะครับ กับคู่กรณีแล้วก็เรื่องของกฎหมายก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะฮะ